เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังที่ประชุมวุฒิสภามีมติ 174-7 เสียง ไม่อนุญาตให้มีการออกหมายเรียกและส่งตัวนายอุปกิต ปาจีรยางกูล สว.ไปทำการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่นายอุปกิตดำรงตำแหน่งเป็นสว.ทั้งนี้ถือเป็นคดีที่มีน้ำหนักที่จะเชื่อได้ว่าสว.อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ เนื่องจากก่อนที่ศาลจะมีการพิจารณาออกหมายจับจะต้องมีการนำเสนอพยานหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน ซึ่งหากศาลเห็นว่าสามารถออกหมายจับได้ก็แสดงว่าบุคคลนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงแต่ที่ไม่ออกหมายจับอาจเป็นเพราะมีการใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการแทรกแซงการออกหมายจับนายรังสิมันต์กล่าวว่าอัยการสูงสุดก็มีคำสั่งแจ้งข้อหาสมคบค้ายา ซึ่งจะเห็นได้ว่าตนไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้กับการดำเนินคดีกับสวหากไม่สุดจริง ซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่าความเป็นมาของสวไม่ธรรมดา ฉะนั้นการดำเนินคดีกับบุคคลที่ไม่ธรรมดาต้องมีพยานหลักฐานที่รอบคอบ ซึ่งตนคิดว่าหากมีคำสั่งเช่นนี้ และทางสวตัดสินใจที่จะไม่ส่งตัวนายอุปกิตไปรับการแจ้งข้อกล่าวหาเท่ากับว่าสวกำลังปกป้องคนที่ถูกกล่าวหาขบวนการค้ายาหรือไม่ทั้งนี้การปกป้องเราต้องไม่ลืมว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ทำลายลูกหลานไม่ว่าใครก็รู้ว่าวันนี้ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ายาเสพติดที่นายอุปกิตเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นมีมากน้อยแค่ไหนหากมีจำนวนมากทำลายอนาคตเยาวชนและประเทศชาติขนาดนี้ตนไม่สามารถเข้าใจได้จริงๆว่าสวจะปกป้องนายอุปกิตทำไมและนายอุปกิตต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองไม่ใช่ใช้กลไกของสภาในการยื้อไว้เช่นนี้เพราะไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับประเทศไทยเลยที่ผ่านมาผมคิดว่าเวลาที่สวบอกโหวตเลือกนายกต้องดูเลือกคนนั้นคนนี้ด้วยความละเอียดรอบคอบบางคนก็กลัวจะเสียเครื่องราชที่เคยได้รับมาหากไปเลือกคนไม่ดีแต่วันนี้พวกท่านกำลังปกป้องคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำลายประเทศและทำลายอนาคตของลูกหลานผ่านยาเสพติดหากในอนาคตปรากฏว่านายอุปกิตเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงสวทั้งหมดที่โหวตปกป้องจะรับผิดชอบอย่างไรกับการที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมช้าลงเมื่อถามถึงกรณีที่นายอุปกิตระบุว่านายรังสิมันต์โรมใส่ร้ายและด้อยค่ากระบวนการยุติธรรมนายรังสิมันต์กล่าวว่าตนไม่สามารถไปด้อยค่าใครได้นอกจากแต่ละคนทำตัวกันเองและต้องบอกว่ากรณีที่ตนอาจจะมีการพาดพิงผู้พิพากษานั้นสุดท้ายก็มีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงรวมไปถึงการแจ้งข้อกล่าวหายาเสพติดต่อนายอุปกิตก็เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดซึ่งตนไม่สามารถแทรกแซงได้สิ่งที่ตนทำได้คือการตรวจสอบและส่งเสียงให้สังคมรับรู้ ฉะนั้นตนไม่ได้ด้อยค่าใคร แต่ทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐานที่เกิดขึ้น และผู้มีอำนาจในการสอบสวนเรื่องนี้ ส่วนการที่นายอุปกิตอ้างว่าผมไปด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม เผลอๆนายอุปกิตเองที่เป็นคนด้อยค่า การที่ใช้ความคุ้มกันสวและไม่เอาสู่กระบวนการทางอาญาทั้งที่ถือว่าเป็นโทษที่ร้ายแรง ซึ่งหากภายหลังพบว่ามีความผิดก็ถือว่านายอุปกิตมีความผิดทางจริยธรรมไปด้วย ความผิดที่ร้ายแรงเช่นนี้และใช้สวเป็นที่คุ้มกัน ใครกันแน่ที่ด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม ใครกันแน่ที่ด้อยค่าระบบนิติบัญญัติเมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อนายรังสิมันต์ตอบว่าคงต้องมีการพิจารณาแต่เมื่อหมดสมัยประชุมตนหวังว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อเอาผิดกับคนผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะดำเนินการให้นายอุปกิตเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สิ่งที่ตนต้องการมากที่สุดคือต้องการให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมามากที่สุด
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ